อย่าลืมกดซับ NeverKla ด้วยนะไอศาส
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเนวก้านะครับวันนี้เราก็จะมาใช้ taunt The Box taunt นะครับบอกเลยเป็น taunt ที่เกรียนมากนะในเกมนี้ ซึ่ง taunt นี้นะครับเราสามารถเอาไปเกรียนได้นะครับโดยการแอบแล้วก็จิ้มหลังนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับซึ่งตอนนี้ เก้าพัน แล้วนะครับใกล้หมื่นแล้วโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกันกดติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่มาใหม่อย่าลืมกด sub ด้วยขอบคุณมากๆเด้อโอเคไปเลยครับผม เฮ้ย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 ไอ้นี่มันรู้มันรู้เฮ้ยเฮ้ยอย่า <laughs> มันเอาปืนเข็มที่ตูดอย่าพึ่งอย่าพึ่งปึ๊บจึ๊กเรียบร้อย <laughs> ตัวนี้ปิวไปนู่นเนี่ยโอเคตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ปึ๊บแอบไปก่อน ใครพลาดเดี๋ยวเราจะจิ้มมันนะครับ เฮ้ย <laughs> หนึ่งลายหนึ่งลายหนึ่งลายเฮ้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 ยวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นวะเฮ้ย อึ๊บไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอเคแอบแอบ จึ๊บผ่านหนึ่งตัวสองตัว <laughs> เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นนะมันเดินผ่านไม่เห็นเราเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค spy ผ่าน spy ผ่านสองตัว ผมว่าเราแอบตรงนี้หน่อยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นเฮ้ย โอ้บอกเลย taunt เกรียนจริงนะครับ เฮ้ย อย่า โอ้โหโอ้โห โอ้เราไปหาใช้กันได้นะครับสำหรับ taunt The Box นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันวิ่งผ่านมาจิ้มอ่ะซึ่งสำหรับช่องผมนะครับผมก็จะกลับมาบ้านแล้วก็ไร้สาระเหมือนเดิมแล้วนะครับมันหนุกอ่ะผมว่า นะมันหนุกนะครับ
X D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 .
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว demo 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 วู้ฮู้เป็นไงเนวกาแม่งของจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฮึบโอ้โห สายเอ็มวันนี่สู้ไม่เคยได้ โอเคเฮ้ย heavy heavy ชึบโอเคสวยเพื่อนอือหือเฮ้ยเฮ้ยหมอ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 ไหนไหนหมอไหนหมอเอาดิเอาดิ <laughs> หมอวับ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 โอ้โหยิงยากมากหมอวับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหมอหมอ ยิ่งก็แฮกก็หมอตัวนี้นะครับเอ้ยโอ้โห
ผมโดนปืนเข็มที่ตูด
โอเคเราไม่แอบตรงนี้ดีกว่านะครับอือหือไอหมอเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ จึ๊บ จึ๊บ ฮึบจึ๊บเฮ้ย โอ้เดวค่านี่ของจริงนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยโอเค เฮ้ยไฟลุกเฮ้ยสบายสบาย สบายโอเคสวยเพื่อน อือหือมากันรัวๆโอเคครับผมกระโดดไปปึ๊บอื้อหือสวย ปึ๊บกระโดดต่อปั๊บโอเคสวยสบายสบายสบายเดี๋ยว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 วัดเปล่าวัดเปล่าน้องปึ๊บจึ๊บเฮ้ยยาฮูยี่ห้า ไปแล้วจ้า โอ้โหเยอะจังเลย จึ๊กโอเคจึ๊กแล้วจึ๊กแล้วเฮ้ยมาดิมาดิมาดิเอาวะ วัดเปล่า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  สวย เฮ้ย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 ไอหมอไอหมอตัวนี้ไอหมอตัวนี้ sniper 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 หัวเราไปหนึ่งที เรามาแอบตรงนี้ปึ๊บ <laughs> บอกเลยใครผ่าน ต้องตายเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่อยู่ sniper ไม่อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมา <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาอย่างวะน่ะ โอเคโอเค เฮ้ย <laughs> แล้ว soldier แม่งไม่เห็นด้วย <laughs> เฮ้ย ปั๊บแอบอย่า อย่า เฮ้ย <laughs> สวยเพื่อน scout ไม่ฆ่าเราเนี่ยมัน friendly เฮ้ยไอ้ sniper ตัวนั้นไง <laughs> นะครับซึ่ง taunt อันนี้นะครับมันมีคลิปนึงอ่ะผมทำไว้ปีปีกว่าแล้วมั้งนะครับคลิปนั้นแม่งนานมากเลยก็เกรียนอย่างนี้แหละนะครับ ผมก็เลยลองมาทำอีกรอบนะครับดูดิ <laughs> อย่าเฮ้ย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 ไอ้นี่เหมือนรู้เฮ้ยเฮ้ยเอ้า <laughs> ไอ้นี่รู้ได้ไงวะเนี่ยจึ๊บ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 ต้องโดนจึ๊บแล้ว เฮ้ย โป้ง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  <laughs> ชี้สามดอกอะ หมอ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 จ๋าหมอหมอหมอ <laughs> เรียบร้อย victory โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ Taunt The Box นะครับก็ลองไปหาใช้กันได้นะครับบอกเลยว่าเกรียนจริงนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับผมจะรีวิวปืน The Diamond Back นะครับเป็นปืนที่เกรียนมากนะครับโอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนไงก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ motherfucker.